Free Play Festival ค่ะ
ไปอยู่ด้วยกันเลยลุยไป
พ่อสโตนแม่ฟ่อนได้พาลูกไปเที่ยวที่เทศกาลเล่นอิสระ เขาจัดที่อุทยาน100ปีจุฬาครับ บรรยากาศดีมากๆ มาถึงงานเนี่ยพ่อสโตนเห็นเด็กทุกคนครับเล่นกันแบบเป็นตัวเองเต็มที่เลย
หนุกมากเลยครับ ผมกะจะแบบนี้เลย
มันทำให้เรารู้สึกบางอย่างขึ้นมาแบบชัดมากเลยครับ ว่าเมืองที่ดีคือเมืองที่ให้พื้นที่กับความสุขของเด็กได้จริงๆ ผมนะครับในฐานะพ่อเนี่ยแค่ได้เห็นลูกวิ่งเล่นอย่างอิสระก็มีความสุขแล้วนะครับ แต่ในฐานะคนที่ทำงานด้านเด็กและครอบครัวอยู่ด้วย ผมก็ได้เห็นว่าตอนเนี้ยเมืองของเราเนี่ยเริ่มฟังเสียงเด็กมากขึ้นเรื่อยๆครับ ผมได้เห็นผู้ใหญ่ที่เชื่อเหมือนกันว่าการเล่นสำคัญพอๆกับการเรียนรู้ และผมเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆของกรุงเทพและอีกหลายพื้นที่เลยอะครับ ตัวผมเองนะครับเชื่อแบบหนึ่งมาตลอดเลยว่าเมืองที่ดีเนี่ยไม่ใช่เมืองที่สวยที่สุดครับแต่เป็นเมืองที่เด็กๆเนี่ยโตขึ้นมาแล้วเขาจำได้ว่าเขามีความสุขแค่ไหนเมืองนี้ได้ให้ความสุขกับเขาอย่างไรบ้าง ซึ่งหากว่ามีพื้นที่แบบนี้มากขึ้นมีงานแบบนี้มากขึ้นเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องฝากขอบคุณทุกภาคส่วนเลยครับที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ หวังว่าจะมีการจัดงานดีๆแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับ